คลิปนี้มาเจอกัน ท่ามกลาง เม็ดฝนนะครับ ฝนเพิ่งจะซาลงไปนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้อากาศร้อนจัด วันนี้ก็ มีฝนตกในช่วงเช้านะครับ ก็โชคดีหน่อยนะครับตกตกไม่แรง ถ้าตกแรงนี่สลัดของเราก็จะแย่เหมือนกันนะครับ ตกปล่อยๆประมาณนี้ก็พอได้ ล้างฝุ่นออกจากใบนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ปลูกใหม่นะครับ ก็ยังปลูกไม่เสร็จนะครับยังกล่องยังว่างอยู่เยอะเลย ก็วันนี้ก็จะทำการปลูกต่อให้เสร็จนะครับ ก็ถือโอกาส พามาเดินชมนะครับเดินชมสวน อ่านี้ก็มีต้นผักหวานป่านะครับต้นผักหวานป่าที่เราปลูกไว้ ก็กำลังแทงยอด กำลังสวยนะครับ อายุก็ ต้นเล็กๆประมาณนี้ ก็ปลูกมาเข้าเข้าปีที่สามนะครับปีนี้ ปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ผักหวานป่า ก็พยายามอยู่ พอสมควรนะครับกว่าจะได้ กว่าจะโต อยากจะมีต้นผักหวานป่า ไว้ที่สวนหลังบ้าน ก็พยายามอยู่ ห้าหก ปีนะครับ ปลูกแล้วก็ไม่โต ผลสุดท้ายก็แห้งตายนะครับ ก็เลยหันมาศึกษาอย่างจริงจัง อ่ากำลังสวยนะครับแต่ละต้นกำลังสวย พื้นที่หลังบ้านไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ แต่ตอนนี้ก็ลงปลูกต้นผักหวานป่าไว้ ประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับที่เหลืออยู่ ต้นเล็กๆนี่ก็กำลังแทงยอดนะครับ พอดีมีฝนตกลงมาก็ แต่ละต้นก็รู้สึกว่า เหมือนปลาได้น้ำใหม่นะครับ ดูชุ่มฉ่ำ สดชื่น ฝนก็กำลังจะลงมาอีกแล้ว ถ้าเข้าสู่ฤดูฝนเราก็คงจะต้อง อามีผ้า ผ้าพลาสติกนะครับ มากันฝน เพื่อที่จะไม่ให้ ผักของเราเนี่ย โดนน้ำฝนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนน้ำฝนแล้วก็ เปื่อยนะครับเปื่อย ช่วงฤดูฝนเนี่ย ผักจะปลูกยากนะครับ จะปลูกยาก ราคาก็จะค่อนข้างสูง อากาศก็มืดครึ้มทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงเช้า ฝนก็เริ่มตกตั้งแต่ช่วง แปดโมงครึ่งแล้วนะครับแต่ตกเบาๆตกไม่แรง ลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มามาปลูกผักต่อ กะว่าช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย ก็จะได้ ปลูกต่อให้เสร็จนะครับ ต้นกล้าของเราก็พร้อมแล้วที่จะลง ครับก็ขอ พาชมสวนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูคลิป อื่นๆ ที่ จะได้นำความรู้มาส่งมอบนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ